สวัสดีครับผม Bannowcafe วันนี้เรามานำเสนอเมนู แกงไก่ ใส่หน่อไม้ดอง และก็วุ้นเส้นนะครับมาเฮามาเมืองกันมื้อนี้เฮาสิกินข้าวแลง ยามหลังฝนตกไงกองเชียร์ตบมือนะครับ ลูกสาว หั่นไก่ก่อนครับ เลาะเอาแต่เนื้อ เลาะเนื้อไปนะครับไก่น่องนึงครับบ่แพง ซื้อมา ซับไปนะครับผม หั่นไปเรื่อยๆหั่นไก่เป็นชิ้นแต่พอคำ เสร็จเรียบร้อยครับใส่หม้อ ใส่หม้อก็เตรียมเครื่องบาดเนี่ย เครื่องก็บ่มีหยังหลายครับหัวสิไคร้หรือตะไคร้ต้นหอมพริกนะครับหั่น ใส่เกลือจักน้อยนะครับเพื่อความ กลมกล่อมแล้วก็โขลกครับ เมนูเครื่องเทศ พริกตะไคร้พวกเนี้ยครับเป็นเครื่องเทศนะครับช่วยลด เนี่ยโขลกให้ละเอียด ปื๊ดเสร็จนะครับ เสร็จตักใส่หม้อครับผมตักใส่หม้อ ตักใส่หม้อเรียบร้อยครับ ต่อไปปรุงรสหลักๆก็ น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บตามด้วย น้ำปลานี่น้ำปลาใส่เข้าไปนะครับ ตามด้วยชูรสเมื่อกี้หยิบป๋องพริกป๋องชูรสอยู่ไหน เจอแล้วใส่ชูรสไป นะครับ เติมน้ำล้างครกไว้ครับเป็นจุดจัดครับบาดเนี่ยปึ๊กคนคั่วไก่ให้สุกนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับคั่วไก่ให้สุก ไก่จะได้ไม่คาวครับไก่สีบัวข้าวครับคนให้สุกครับคนไปแห้งๆเพิ่มใส่หน่อไม้เข้าไปเอาหน่อไม้คนเข้าไปอีกครับเนี่ย คนเข้าไปเรื่อยๆคนให้สุกมันสิหอมครับ พอหน่อไม้สุกไก่สุก ไก่สุกหน่อไม้สุกเริ่มแห้งละน้ำเริ่มแห้งน้ำไก่เริ่มแห้งปุ๊บเราก็เติมน้ำล้างครกที่เราโขลกพริกลงไปครับ นี่ง่ายๆปุ๊บรอให้เดือดบาดเนี่ย รอให้เดือดปุ๊บ จักหน่อยหนึ่ง เติมน้ำไปอีกนะครับมักน้ำหน่อยใส่หน่อยน้ำไหลใส่หลายครับผม น้ำเดือด ใส่ผักลงไป ผักก็มีผักอีตูครับหรือผัก ใบแมงลักต้นหอมนิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปคน พอเดือดจักหน่อยก่อนสิกินกะ ก่อนสิเอาลงจากเตาก่อนจะปิดเตาก็เติมวุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นแห้ง วุ้นเส้นแห้งเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ บ่เปื่อยครับบ่เปื่อยหลายจะทนนานเนี่ยเป็นวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำสักหน่อยนึงแล้วก็เติมลงไป คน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 ครับผม แล้วก็ตักใส่ถ้วยนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆหลังฝนตก ใหม่ๆนี่กำลังแซ่บครับซดน้ำร้อนๆเลยครับ ครับเด็ดสะระตี่ครับไก่น่องหนึ่งกินเบิดเฮียน บ่ต้องห่วงครับผม แซ่บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องสวัสดีครับ